พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สมองสุบอน พ่อๆ กับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง อึ๊บ ปู่เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
ปู่เพิ่นมาซอย
ตอนฝนสิตก
ตอนฝนสิตก
มาซอยหลานเพิ่น ข้าวออกงอกแล้วนี่เกี่ยวแล้ว
ข้าวออกงอกไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนตก
ฝนตกฝนนั่นเลยบ่ได้กู้บ่ได้หยัง ข้าวออกงอกเลย เฮานี่ก้อยเลย
เพิ่นมาซอย ไปซอยเฮา เฮาก็มาซอยเพิ่น ซอยกัน
ฝนก็สิตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เด้อ ผู้ เฮ้ย แม่น้องแทนละบ่เบิดคำสิเว้าเลยกับฟ้ากับฝนนี่ <laughs> ผู้
แต่ก้อยแท้หมดคำสิเว้า
เอาเบิดแล้วเนาะ เฮ็ดได้ซะ ข้าวก็ข้าวออกงอกแล้ว แดดก็บ่มี จะไปตากอยู่ไส
เพื่อฝนสิอ่อนตกมื้อใด หลายมื้ออยู่ว่ะ
ยังอีกหลายมื้อว่าซะ ผู้ อันนี้ก็ลุงเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นก็มาซอย ข้าวนาบ่าวและสาวเพิ่นก็ซอย ได้เฮาก็ได้รถหนึ่ง ฮะ ว้าย บ่ได้ย่างเด้อ <laughs> น้าสาวเพิ่นก็ซอย น้าบ่าวก็ซอยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้รถไถหนึ่ง รอลุ้นเนาะพี่น้อง ก็ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาปูลานตารางเฮือน โอ้ย หาเสือกมัดแล้วนะเฮ้ยเอ้ย ปูไว้ตารางเฮือน โอ้ย มันเข่งโพดเฮ้ย ย่านทางนั้นมาอีก ก็ได้รถไถหนึ่งพี่น้อง รอลุ้นนำกันว่าสิได้จักรถไถ พ่อน้องแทนกำลังเสียนะลงมาพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนกำลังถอยลงก้นขึ้นมา พอ พอ เป็ดก็ว่าแต่เขาเห็นเขา เป็ดก็เป็ดเขา โอ้ย ไผได้มัดเขาเหี่ยซ้ำ แค่ รถที่สอง พี่น้องเอ้ย อันนี้รถแรก
อีหยังคันเร่งอีหยังคือบ่ผ่อนบ่ได้ว่ารถไปอย่างเดียว
ใช่ โอ้ย
ผ่อนบ่ได้รถ
ก็คือบ่อนั่น เพราะมันขับ มันก็บ่อนั่นแหละ กระตู้มาพังนี่มันก็เดินนั่นแหละ
น้องชาย หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยมาซอย
เลี้ยงมันอยู่บ่ เนาะ มาเลี้ยงถิ่มๆ ไปแบบนี้แหละ
แล้วแนวมันแล้ว
ตากมา มันก็ตากค้อนได้ ตากค้อนได้ ตากไว้บ่ ยังว่า
รถหมุนบ่ได้ หมุนผ่อนบ่ได้
โอ้โตมีแต่เร่งกับเร่ง
สายเร่ง
สายเร่งแล้วบุตร พลาดมามันยาก
มันบ่เห็นเนาะ
พระเจ้าด่าพ่อพี่ก่อน
คือบ่เห็นไปวะ บ่ คือบ่เห็นไป ไผพาไปเหยียบก็ไปเหยียบคือกันแล้วเขา
จ้า เห็นบ่
ตามห้อยใครอีกแล้ว
ตามห้อยเลย
เราพาไปเนาะ
พาไปเนาะ มันถูกวิปฏินาแห่งตกแห่งอันตรายแห่งสิฆ่า
น้องชายแล้วก็หมู่น้องชายพี่น้องเอ้ย มาซอยคนละไม้คนละมือ รถที่สองรถพี่น้อง สอง สี่ หก หกคนพี่น้อง หกคน มีแต่เจ็ด ขับรถไถนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคนพี่น้อง เก้าทั้งแม่น้องแทน เกือบ 10 คนพี่น้องเอ้ย ปู่เพิ่นก็มาซอยคือกัน เฮ้ย แดดมีแฮงพี่น้องเอ้ย ตะกี้นั้น แม่น้องแทนก็สิได้ตากมัด ตากหมากข้าวเอาพี่น้อง ถ้ามันบ่ได้จู้อันนั้นมันก็บ่ได้อัน มีแดดมีนายพอเท่าใดพี่น้อง ก็เลยสิอันสีปั่น แล้วก็เลยสิปั่น แล้วก็สิเอา ตากหมากมันเอา ปู่เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบ็ดแล้วก็ถิ่มผ้าไปเลยติปู่ เพิ่นเก็บโฮมๆไว้มันจังเก็บง่ายเพิ่นว่า
รถไถมาก็บ่ได้เก็บขึ้นเก็บขึ้นเลยแถวนี้งามเนาะ
ฮะ เฮาว่าแท้ลุ่มมาแล้วบ่อนกู้อันนั้นได้ เออแท้นี่พ่อนเขามันบ่ค่อยอันนั่น
เออแถวนี้นะคนเนี่ย
มื้อนั้นนี่นะ เขาไปแล่นนี่นะ จนมันตกเนาเลย ของเกี่ยวก่อนเฮาซองมื้อเฮ้ย เพิ่นยังบ่กู้ เพิ่นยังอันน่ะเซยอยู่ พี่น้อง ดีใจพี่น้องเอ้ยได้มีคนมาซอยปกติว่าสิมีแต่เขานาบ่าวนาบ่าวมันบ่แล้วบัดปู่แท็กเพิ่นก็มาซอยผู้ใด ปู่แท็กเพิ่นก็มาเลยมาซอยมาหยัง มาซอยมาอันนะ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยปู่กับเขาลุงเขาพ่อเฒ่าละบ่าวมาซอยก็ดีใจ เพราะว่าหลายคู่หลายคนเพิ่นมาซอยเพิ่นมาหยัง <laughs> แล้วพี่น้องเอ้ยมีแห้งแม่น้องแทนนะมีแห้งกับบ่ซ้ำว่าบ่มีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้ไปตากหมากเขาอีกก็ล้านก็บ่ค่อยล้านก็บ่มีพี่น้องอันนี้ก็เอาล้านเขาหญ้ามา ล้านหญ้าเพิ่นมารอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้จักรถไถนะพี่น้องเนาะรอลุ้นนำกันตอนนี้ห้องก็ได้4รถไถพี่น้อง ห้องก็ได้4รถไถรอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้จักรถไถ หากจักมือได้แมงแทนสิปั่นพี่น้องเดี๋ยวก็รอลุ้นนำกันว่าแมงแทนสิได้จักสอบเนาะ แล้วก็เลยสิได้จักรถไถเนาะห้องก็ขึ้นไปแล้ว4รถไถ เดี๋ยวแมงแทนก็สิขึ้นไปเผาไก่แล้วก็ น้องแทนน่ะรับตอนนี้นะเพิ่นนอน ท้ายรถเลยพี่น้อง น้อง หมู่น้องชายกับไอ้น้องเนี่ยพี่น้องเอ้ยกับลูกหลานแม่คนรู้จักกันนี่แหละมาซอย คนซอยหยังพี่น้องได้จากรถบ่แม่น7-8รถแล้วบ่นี่
เป็ดจะทอนใช้เป็ดอาจจะบ่กิน
บ้าบ่ เป็ดอยู่ไสสิมากิน
ผมไม่หิวข้าวแล้วเบิดแล้วก็พอ
ยัง
จะไปกินบ่ที่คุณต้มเป็ดเลย ดีไหมจุ เออกินต้มเป็ดจังมั้ย ต้มเป็ดต้มและยังคือ
กินอยู่ไอ้ท่านเขามาเอาแป้งเอาไหมในบ่อรถ
ลายบ่
แล้วเดี๋ยวแป้งเอาเลย
เนี่ย
เฮ็ดเองหรือว่าแนวใด
มีเฮ็ดนะเอาเมื่อเอาเงินไปให้มันพอดีมันเฮ็ดแล้ว
เออ
ดีนะหมอเนี่ย
เอาเมียน่ะอยู่บ้านบ่ อยู่บ้านเมียพุ อยู่บ้านยังอันเมียน่ะ
มันเลยท้อง
อยู่ไปทางใดบัดนี้
ช่องกูแล้ว
เออ
ช่องน้องกู
ปาด
เอาไปนี่แหละ
ยกเทได้เฮ้ย หมู่น้องชายพี่น้อง
เฮ็ดเขาแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นอีกรอลุ้นอีกรถหนึ่งรถสุดท้ายพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือกล่องเขาแม่น
เฮ้ยมันบอกคือลากกันนะทิมแล้วคนโยก
เออ เอา พอดีพ้นตกลงมาบนนี้กู้เขาแล้วนี่อยากตกตกโลดแบบนี้นะ เขาบ่แหงสร้างมัน ได้อยู่สองห้อง สองห้องก็ห้องมาเต็ม เดี๋ยวฝากกด ต่อไปนะพี่น้องรอลุ้นอีก รถไฟสองคันมันก็เลยไวพี่น้องเลย ย่านแต่พ่อบ่ได้กิน
มันเขานี่เขามาข้างหน้าที่
แม่นดิ
อันนี้เขา
สองรถไถมันก็เลยไล่ไวพี่น้องถ้ารถไถเดียวนะคือสิบ่แล้วพี่น้องเอ้ยคือสิค้ำก่อนอยู่ดอก
พวกอีเตี้ยนทีเนาะ คือหน้าคอยนะคอยไอ้เขาอีเตี้ยนเป็นงูนไล่หน้าคุก
อันนี้ก็ ขนาดว่ามันดำที่และเติมที่ขอบแทน
พวกที่เสื้อตัวนี้จะนำหาง
เขาดำห้างอยู่แล้วนะเขาเคยดำห้าง
ถ้าน้ำที่นะ ติดคอหัวถึงคุณโอ้เกี่ยวไปมากเขาอื่น ที่เขาเนี่ยนักนะ พวกนั้นมันจะได้
ได้หลายเต๋อพี่น้องรอลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเนาะมือได้แม่แทนซีซีนะพี่น้องเลยกันลุ้นน้ำกันว่าแม่น้องแทนสิได้จักสอบจักสอบเนาะ
นักแม่นลีนักอะไรนะหมอนี่ลี
ปีนี้มันมาได้ปีผมมาเนี่ยมันจะออกบัวมันอยู่ใส่ก็เป็นข้าวลาย
มันอยากกันนั่น มันอยากกันนะไปรีบไล่
ลุ้นน้ำกันพี่น้อง
กันบ่มาน่ะ
เออมันเป็นข้าวมันตายข้าวเลย
มันเขาบ่ค่อยเห็น
เดี๋ยวแม่น้องแทนก็สิได้
เออบอกคนบอกแท้สิบ่มีนั่นนี่
ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืม
ปีนี้มันมา
ดึงออกเลย
กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบาย